สวัสดีครับชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินเลิกงานนะครับ แอดมินก็ เอาเจ้าหนองโพนะครับออกมาฝึกอีกนะครับผม ยามเย็นนะครับ ได้สักคอนหนึ่งนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศยามเย็นหลังเลิกงานนะครับผม แดดดีนะครับวันนี้ ไม้ แถว บ้านกันจานนะครับผม แถวบ้านกันจานตำบลดองกระเม็ดนี่แหละครับอำเภอขุขันธ์เรานี่แหละครับเอาใกล้ๆเนาะครับเนาะ เวลาน้อยแหละครับ พอได้ฝึก แอดมินก็เลือกหมายแล้วนะครับนู่นแหละครับ ต้นแต้อยู่ไกลๆนู่นแหละครับนั่นแหละครับ ต้นแต้นะครับ เห็นขัน หลายตัวอยู่นะครับนก ก็เห็นมีเข้าไปอยู่นะครับแต่เข้าไปก็ไม่เห็นทำอะไรนะครับ เห็นแต่เจ้าน้องโพ เล่นอยู่นะครับ ก็ต้องลุ้นล่ะครับว่า จะเป็นยังไงครับวันนี้ ไม่ได้มีตัวหมายไม่ได้มีตัวเด็ดอะไรนะครับคือเอา นกฝึกมาฝึกนะครับผมให้เขาแข็งให้เขา รู้พะเนียดรู้ต้นไม้รู้เจ้าของไปเรื่อยๆนะครับผมรู้ป่า ก็เอามาฝึก ว่างก็เช้าบ้างนะครับว่างก็เย็นบ้างวันนี้แอดมินว่างตอนเย็นนะครับผม ก็เลย ได้เวลาตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับผมว่าวันนี้เจ้าน้องโพจะเป็นยังไงนะครับผม รอติดตามรับชมครับ เมื่อกี้เห็น นกเข้าไปนะครับ เจ้าน้องโพนี่คูใหญ่เลยนะครับไม่รู้ว่าเหยียบหรือไม่นะครับตอนนี้เงียบเลยนะครับ ปกติถ้าถูก น้องโพเขาก็จะ เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับก็จะคูเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ คูคูคูแล้วเขาก็เงียบนะครับ มันก็ไกลพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นนะครับ เผื่อจะได้โม้นะครับผม เผื่อจะถูกแล้วหรือยังไงนะครับมันก็อยู่ไกลนะครับ นกพะเนียด ก็ไม่ต้องระแวงอะไรมากมายครับระแวงแต่เหยี่ยว นกกระปูดแค่นั้นแหละครับ เงียบเลยนะครับ นั่นแหละครับ ต้นแต่ต้นนั้นแหละครับ ไม่มีเสียงไม่มีอะไร กระดุกกระดิกเลยนะครับ แต่ก็ต้องเข้าไปดูแหละครับเพราะว่า เจ้าหนองโพคู คูใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี้นะครับ ค่อยๆเข้าไปดูแล้วครับผม เผื่อนกยังติดกันอยู่แล้วมองไม่เห็นนะครับ แต้มที่ห้าครับผม เจ้าหนองโพครับหมานครับผม เริ่มหมานไปเรื่อยแล้วครับผมเจ้าหนองโพนะครับ แต้มที่ห้านะครับผมหลังเลิกงานยามเย็นครับ พอได้โมอยู่ครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต เก็บนกก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะใส่ต่ออีกสักหน่อยนะครับเวลาเหลือสักนิดอยู่นะครับผม รอรับชมครับ ใส่เสร็จแล้วครับผมมีเวลาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับผม ใส่แล้วนะครับ นี่แหละครับ ใส่ใกล้ๆทางเลยล่ะครับเดี๋ยว ค่อยเดินไปเอารถขับรถมาจอดดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวรอลุ้น ไปด้วยกันครับผม เดี๋ยวแอดมินจะเดินไปเอารถก่อนนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับ ใส่เสร็จแล้วก็เดินไปเอารถมาแล้วนะครับผมมารอลุ้นกันนะครับก็โยนอยู่นะครับผม ใส่ใกล้ๆทางนี่แหละครับ เวลาน้อยครับ ลองดูว่า จะมีนกมาสู้หรือเปล่านะครับผมเริ่มเริ่มแข็งไปเรื่อยนะครับ ก่อนที่สองก็โยนอย่างเดียวเลยครับผม นะครับไกลอยู่นะครับ เรียกแล้วครับ เรียกแล้วครับ เริ่มแข็งไปเรื่อยนะครับ เรียกแล้วนะครับ แต่แอดมินยังมองไม่เห็นนกนะครับว่านกป่าอยู่ตรงไหนนะครับ แต่น้องโพนี่เรียก เรียกไม่หยุดเลยครับ โอ้ มีโอกาสเป็นอยู่ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอาจารย์ทุกคน คอนที่สองเล่นแล้วนะครับเรียกแล้วนะครับนะ รอลุ้นนะครับผม จะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับนกฝึกนะครับวันนี้ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ลุ้นๆครับผมลุ้นๆครับโอ้ขู่แล้วครับ ขู่แล้วนะครับผม แต่มองไม่เห็นนกนะครับมันมันอยู่ไกลนะครับไม่เห็นว่านกป่าอยู่ตรงไหนนะครับ เรียกแล้วก็คูด้วยนะครับเมื่อกี้ แต่มองไม่เห็นนกนะครับว่านกอยู่ตรงไหน มันมันย้อนแสงด้วยล่ะครับ ลุ้นดีกว่าครับลุ้นลุ้น ลุ้นไปพร้อมกันครับผม นกเข้าร่วมต้นแล้วนะครับ ขยับอยู่นะครับอยู่ข้างบนนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ จะเป็นยังไงนะครับรอลุ้นนะครับผมพี่น้อง เวลาเหลือน้อยนะครับ ขยับแล้วนะครับ อยู่ไกลนะครับมองไม่เห็นหรอกครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้น นกป่าสู้ดีอยู่นะครับขยับดีอยู่นะครับแต่เวลาน้อยครับ ถ้ามีเวลากว่านี้นี่ไม่แน่นะครับอาจจะได้ลุ้นนะครับ เถียงอยู่นั่นแหละครับ โดดขึ้นโดดลงอยู่ ปลายๆนะครับของเราใส่ข้างล่างนะครับ โต้ดีนะครับแต่เวลาน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ยรถไถมาแล้วพี่น้อง รถไถมาแล้วครับรถ รถไถมาแล้ว ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นรถไถเพิ่นมาหน้าเพิ่นครับเพิ่นกลับบ้าน ถามว่าเฮ็ดหยังคือจังมีกล้องมีหยังบอกว่าเฮ็ด YouTube ครับผม ช่องหยังล่ะครับก็เลยบอกเพิ่นไปว่านกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับโอ้ยเดี๋ยวกลับไปฮอดบ้านนี่สิเปิดเบิ่งเลยเพิ่นว่า โอ้แน่นอนแน่นอนครับเดี๋ยวรอลุ้นนกครับเวลาหน่อยซะเหลือเกินครับลุ้นลุ้นครับพี่น้อง เบิดเวลาครับ พี่น้องได้แต้มเดียวก็เอาครับผมสำหรับนกฝึกมือนี้นะครับผม คำก่อนนะครับผมถ้าเวลา หลายกว่านี้อาจอาจจะได้ลุ้นกว่านี้ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม นั่นครับหนึ่งแต้มนะครับผม นกฝึกครับเจ้าหนองโพครับ คำพอดีครับเฮ็ดจนคำคือกันครับหนองโพก็ได้โอ้แน่นอนล่ะครับเริ่มแข็งไปเรื่อยครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe นำเด้อครับเด้อพี่น้อง ฝากติดตามผลงาน ให้กำลังใจกับคนทำคลิปนำเด้อครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คลิปนี้ก็ พ่อได้โม่อยู่ครับ แต้มที่หาของเจ้าน้องโพครับจัดให้อีกแล้วครับผม ฝึกไปเรื่อยๆสักมือก็คงเก่งแหละครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ บ่มีหยังหลายครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อครับเด้อ นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์สวัสดีครับหมานๆครับแต้มที่หาเจ้าน้องโพครับผม